สำหรับคนที่กำลังมองหานะผมรถตู้ทึบเอาไปใช้งานนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลย อันนี้เป็นตัว TOYOTA HIACE สองจุดแปด Eco เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นรถสวยคัดสภาพเกรด A ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็ในส่วนของอาการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ คันนี้นะครับผมออปชั่นไฟหน้าจะได้เป็นรูปแบบฮาโลเจนนะครับผมล้อจะได้เป็นล้อกระทะมีฝาครอบนะครับผมขอบ สิบหกนะครับมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหน้าครับผมก็ตกแต่งนะผมสวยงามนะผมเป็นโทนสีเบจนะเบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับพวงมาลัยรูปแบบ สาม ก้านครับผมแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นมีเดียนะครับสามารถเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี นะครับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้แอร์เป็นแบบ manual นะผมปรับใช้งานง่ายนะแล้วก็เกียร์นะผมมาในรูปแบบเกียร์กระปุกนะผมหก สปีดด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังครับผมก็จะเป็นตู้นะครับผมสำหรับให้ลูกค้านะครับเอาไปขนของใช้งานนะผมหรือออกทริปอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์กับการใช้งานและที่สำคัญครับราคาคันนี้โตโต้คาร์ขายอยู่เพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถ้าสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้า ห้า หก แล้วพบกันครับ